มีเรื่องให้อึ้งอีกแล้วทนายตั้มเปิดจดหมายจากแม่แตงโมขอร้องอย่าเกี่ยวข้องกับคดีลั่นจ้างทนายกฤษณะเป็นผู้ทำคดีคนเดียวเท่านั้น ล่าสุดทนายตั้มก็ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กโดยกล่าวว่าจดหมายจากแม่บอกว่าตั้มอย่ายุ่งพร้อมแนบจดหมายที่เป็นของแม่แตงโมที่เขียนถึงระบุเอาไว้ว่าเรียนคุณกฤษณะทนายความคดีของแตงโมโดยคุณแม่เป็นผู้จ้างทนายกฤษณะดูแลเรื่องนี้แต่เพียงผู้เดียวคุณแม่ขอแจ้งให้ทุกท่านทราบว่าในขณะนี้คุณแม่ได้จ้างคุณกฤษณะผู้เดียวเป็นทนายความในคดีนี้ทนายท่านอื่นไม่อนุญาตให้เข้ามาเกี่ยวข้องในกรณีใดๆทั้งสิ้นทุกเรื่องเกี่ยวกับคดีเพราะท่านตำรวจได้ดำเนินคดีด้วยความละเอียดรอบคอบอยู่แล้ว ท่านผู้บัญชาการท่านใดดูแลให้คำแนะนำอยู่แล้วคุณแม่มั่นใจในท่านตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีไม่เคยไปยุ่งหรือว่าเกี่ยวข้องเร่งคดีสอบถามใดๆทั้งสิ้นให้ท่านทำงานให้เต็มที่คุณแม่วิงวอนท่านทนายพิธาขออย่ามาเกี่ยวข้องกับคดีแตงโมไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นคุณแม่ไม่ได้จ้างทนายพิธาใดๆทั้งสิ้น ทั้งนี้ได้มีแฟนเพจได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากโดยทนายตั้มก็ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์เชิงขำขันว่าคิดว่าคุณแม่โกรธตั้มกี่เปอร์เซ็นต์ในตอนนี้